สวดมนต์ให้ขลังด้วยกำลังห้าประการ การสวดมนต์เพื่อปกป้องกันภัยนั้น จะเกิดอานุภาพมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่น ในบทสวด และความตั้งใจของผู้สวดเป็นสำคัญ เพราะพุทธมนต์แต่ละบท ล้วนมีพลังอานุภาพ และความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า ใครจะสามารถนำออกมาใช้ให้เกิดผลได้มากที่สุด หัวใจของการปลูกพุทธมนต์ให้เกิดฤทธานุภาพนั้น มีอยู่ห้าประการ เรียกว่าพละห้า คือหนึ่ง ต้องมีศรัทธา คือมีความเชื่อมั่นในอานุภาพของพระรัตนตรัย เชื่อมั่นในอานุภาพของบทสวด เชื่อมั่นในอานุภาพแห่งความดี เชื่อมั่นว่าการสวดมนต์เป็นการทำความดี และเชื่อมั่นว่า เมื่อตนทำความดีด้วยการสวดมนต์แล้ว ความดีจะคุ้มครองตนให้ปลอดภัย ทำให้ชีวิตมีความสุข และคิดให้เป็นสุขได้ สอง ต้องมีวิริยะ คือมีความเพียร ตั้งใจทำ ไม่ทำด้วยความเกลียดค้าน สาม ต้องมีสติ คือในขณะสวด ต้องมีสติรักษาใจให้จดจ่ออยู่กับบทสวด ไม่ปล่อยใจให้ลอยไปคิดเรื่องอื่น คนที่สวดแต่ปาก แต่ใจลอยไปที่อื่น การสวดมนต์ก็เปล่าประโยชน์ สี่ ต้องมีสมาธิ คือขณะสวด พึงรักษาจิตให้ตั้งมั่นแน่วแน่ อยู่กับการสวดเท่านั้น ถ้าผู้สวดสามารถรักษาสติ ให้อยู่กับบทสวดได้นานเท่าไหร่ สมาธิก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น จิตที่มีสมาธิมาก ย่อมมีพลังในการปลุกเสกพุทธมนต์ให้เกิดอานุภาพได้มาก ห้า ต้องมีปัญญา หมายถึงต้องสวดด้วยความเข้าใจ คือในขณะสวดมนต์ ก็ให้พิจารณาทำความเข้าใจ ในเนื้อหาของบทสวดไปด้วย เพราะเมื่อเรามีความรู้ความเข้าใจ ที่ประกอบด้วยเหตุผลแล้ว ก็จะเป็นแรงหนุนให้มีศรัทธาเพิ่มขึ้น เมื่อศรัทธาเพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้มีวิริยะมากขึ้น เมื่อวิริยะมากขึ้น สติก็มากขึ้น เมื่อสติมากขึ้น ก็เกื้อหนุนให้สมาธิแก่กล้าขึ้น เมื่อสมาธิแก่กล้าขึ้น ปัญญาก็เฉียบแหลมยิ่งขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ความศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในพุทธคุณ ก็จะมาซึมซาบเข้าสู่จิตใจ ก่อให้เกิดพลานุภาพ คุ้มครองตนเองได้อย่างปลอดภัยและมั่นคง อานิสงส์การสวดมนต์สิบห้าประการ ผู้ที่สวดมนต์ด้วยความตั้งใจจริงแล้ว ย่อมได้รับอานิสงส์คือผลความดีมากมายต่อไปนี้ หนึ่ง ทำให้เกิดสุขภาพดี การสวดมนต์ออกเสียง ช่วยให้ปอดได้ทำงาน เมื่อปอดทำงาน เลือดลมก็เดินสะดวก เมื่อเลือดลมเดินสะดวก ร่างกายก็สดชื่น กระปี้กระเป๋า และกระฉับกระเฉง สอง คลายความเครียด ขณะสวดมนต์ จิตจดจ่ออยู่กับการสวด สมองไม่ได้คิดไปในเรื่องเครียด จึงทำให้อารมณ์ผ่อนคลาย สาม เพิ่มพูนศรัทธาในพระรัตนตรัย บทสวดแต่ละบทเป็นการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย เมื่อสวดบ่อย จิตก็ยิ่งแนบแน่นอยู่กับพระรัตนตรัย สี่ ขันติบารมีย่อมเพิ่มพูนขึ้น ขณะสวดต้องใช้ความอดทนเพื่อเอาชนะการปวดเมื่อยที่เกิดขึ้น ตลอดถึงอารมณ์ฝ่ายต่ำที่มีความเกลียดค้านเป็นต้น ยิ่งสวดบ่อย ความอดทนก็จะมากขึ้น ห้า จิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ ขณะสวดจิตจดจ่ออยู่กับบทสวด ไม่วอกแวกฟุ้งซ่านไปที่อื่น จึงทำให้จิตสงบและเกิดสมาธิมั่นคง หก บุญบารมีเพิ่มพูน ในขณะสวดมนต์ จิตใจย่อมปราศจากกิเลส มีความโลภ ความโกรธ ความหลงเป็นต้น จึงได้ชื่อว่าเกิดบุญบารมี บุญบารมีนี้ เมื่อสั่งสมมากเข้า ก็จะเป็นทุนสนับสนุน ให้บรรลุผลตามที่ต้องการ เจ็ด จิตใจอ่อนโยนมีเมตตา การแผ่เมตตาหลังการสวดมนต์ เป็นการส่งความปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ลดละความเห็นแก่ตัว เป็นอุบายกำจัดความโกรธในใจให้เบาบาง และลดน้อยลง ทำให้จิตใจปราศจากความโกรธ และพบแต่ความสุข แปด เกิดความเป็นสิริมงคล การสวดมนต์เป็นการทำความดีไปพร้อมกันกับทั้งกาย วาจา ใจ การทำดี พูดดี คิดดี ย่อมเป็นสิริมงคลแก่ตัว เก้า เทวดารักษา ผู้ที่ประกอบกรรมดี ทางกายวาจาใจ ย่อมเป็นที่รักของเหล่าเทวดา และการที่เราได้แผ่เมตตาให้แก่เทวดานั้น ก็ยิ่งจะเป็นที่รักของเทวดามากขึ้น สิบ ปัญญาเกิด การสวดมนต์พร้อมคำแปล ทำให้ได้รู้และเข้าใจถึงความหมายของบทสวดนั้น สิบเอ็ด ผิวพรรณผ่องใสและมีเสน่ห์ การสวดมนต์ทำให้จิตใจของผู้สวดชื่นบาน และจิตใจสดชื่น เบิกบาน ย่อมส่งผลให้ผิวพรรณดี หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้ผู้ที่พบเห็น เกิดความรู้สึกเป็นมิตร รักใคร่ เอ็นดู สิบสอง ศัตรูกลายเป็นมิตร ผู้เป็นมิตรยิ่งรักใคร่ สิบสาม ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง สิบสี่ ทำให้ดวงดีแก้ไขเคราะห์ร้าย ปัดเป่าเสนียดจันไร เพราะดวงชะตาของคนเรา ขึ้นอยู่กับการกระทำ ใครทำดี ดวงชะตาย่อมดี ใครทำชั่ว ดวงชะตาก็ตก การสวดมนต์เป็นการทำดีที่สามารถเปลี่ยนดวงชะตาให้ดีขึ้นได้ สิบห้า ครอบครัวและสังคมสงบสุข พ่อบ้านแม่บ้าน เมื่อสวดมนต์เป็นประจำ และสอนให้บุตรหลานได้สวดมนต์ จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง และการที่จะไปสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นก็จะไม่มี มีแต่จะทำให้คนรอบข้าง และสังคมอยู่เป็นสุข สงบ ร่มเย็น และยังเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้อื่นอีกด้วย รอดตายเพราะสวดมนต์ อานิสงส์ของการสวดมนต์ที่เกิดขึ้นจริง เรื่องราวอานิสงส์ของการสวดมนต์ ต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น กับคุณวิชาญ อดีตประธานชมรมพุทธศาสตร์ ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ด้วยกิจกรรมของชมรม ที่มีการนิมนต์พระสงฆ์มาเทศนา และสอนวิธีการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งหลังเลิกงาน คุณวิชาญไม่ลืมที่จะนำแนวทางแห่งพุทธศาสนามาปฏิบัติเป็นประจำทุกวัน นั่นก็คือการสวดมนต์ คุณวิชาญเริ่มการฝึกการสวดมนต์ภาวนา ด้วยการสวดบทพาหุงและบทอิติปิโส ในจำนวนครั้งเท่ากับอายุของตัวเองบวกหนึ่งจนจบ จากนั้นต่อด้วยบทแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร และผู้ที่เคยโกรธเกลียดกันมาก่อน ยิ่งไม่ชอบหน้ากันมากเท่าไหร่ คุณวิชาญก็ยิ่งสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขามากเท่านั้น ผลของการสวดมนต์ ไม่เพียงทำให้คุณวิชาญ ได้รับความเมตตาจากคนที่เขาเคยโกรธ ไม่เคยชอบหน้ากันนั้น ทว่าอานิสงส์ของการสวดมนต์ ยังส่งผลไปถึงลูกสาวของคุณวิชาญ ที่อยู่ไกลถึงรัฐโอไฮโอ ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย เหตุการณ์ในครั้งนั้น เริ่มขึ้นเมื่อวันหนึ่ง ลูกสาวของคุณวิชาญโทรศัพท์มาจากอเมริกา เพื่อขอให้ผู้เป็นพ่อ ซื้อรถยนต์ให้ใช้ขณะอยู่ที่นั่น แต่คุณวิชาญปฏิเสธไปว่าไม่เห็นด้วย เนื่องจากลูกสาวเพิ่งย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ยังไม่คุ้นเคยกับถนนหนทางดีนัก หนึ่งเดือนผ่านไป หลังจากที่โครงการซื้อรถยนต์ก็ต้องล้มเลิก คุณวิชาญก็ไม่ได้โทรศัพท์ไปหาลูกสาวอีกเลย แต่อยู่ๆขณะที่คุณวิชาญกำลังสวดมนต์ และภาวนา ขอให้พระพุทธพระธรรม และพระสงฆ์คุ้มครองลูกสาวเช่นที่เคยปฏิบัติ จิตใจของคุณวิชาญกลับรู้สึกหนาวๆร้อนๆ ไม่สงบนิ่งเหมือนครั้งก่อน ทว่าคุณวิชาญ ก็พยายามควบคุมสติแล้ว แล้วก็เริ่มต้นสวดมนต์อีกครั้ง กลับไปกลับมาจนจบบท พร้อมด้วยลางสังหรณ์ที่เกิดขึ้นในใจว่า คงจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่างกับลูกสาว ยิ่งคุณวิชาญได้เห็นข้าวของเครื่องใช้ และรูปของลูกสาวด้วยแล้ว ความรู้สึกคิดถึงลูกจับใจ ก็ผุดขึ้นมาอย่างประหลาด เมื่อไม่ได้รับการติดต่อจากลูกสาวแล้ว คุณวิชาญจึงตัดสินใจโทรศัพท์ไปที่หอพักของมหาวิทยาลัย คนที่รับสายคือเจ้าหน้าที่หอพัก น้ำเสียงรีบร้อนบอกว่า จะไปตามลูกสาวมาให้รับสาย จากนั้นไม่กี่นาที เสียงจากปลายสายก็ดังเข้ามาเป็นเสียงลูกสาวของคุณวิชาญอย่างที่คาด แต่ยังไม่ทันที่พูดอะไรกัน ลูกสาวก็ส่งสายต่อไปยังผู้ประสานงาน ที่ทำหน้าที่ดูแลเด็กนักเรียนต่างชาติ คุณพ่อใจเย็นๆ อย่าเพิ่งดุลูกสาวนะคะ เธอกำลังตกใจอยู่ ผู้ประสานงานเริ่มบทสนทนาด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก พร้อมกับบอกว่า ลูกสาวคุณวิชาญเพิ่งรอดตายอย่างน่าอัศจรรย์จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ชนกันกลางสี่แยก ของมหาวิทยาลัยดัง โดยคู่กรณีที่ถูกชนนั้น ไม่ได้รับบาดเจ็บ และความเสียหายแต่อย่างใด ส่วนลูกสาวของคุณวิชาญนั้น เพียงแผลฟกช้ำ แต่รถยนต์ที่ขับมานั้นขาดเป็นสองท่อน สภาพไม่ต่างจากเศษเหล็ก วันที่เกิดเหตุเป็นวันที่ลูกสาวคุณวิชาญแอบไปซื้อรถยนต์และเพิ่งขับออกมา ทั้งๆที่ยังไม่มีประกันใดๆ ด้วยความรีบร้อน จะกลับให้ถึงมหาลัยก่อนค่ำ ทำให้เธอขับรถด้วยความเร็วสูง เมื่อใกล้ถึงสี่แยกจึงไม่ทันระวังและฝ่าไฟแดงไปประสานงานกับรถของอีกฝ่าย จนรถที่ทำจากเหล็กชั้นดีฉีกเป็นสองท่อน ตรงบริเวณหลังคนขับพอดิบพอดี ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็กรูกันเข้ามาช่วย ด้วยความไม่คาดคิดว่า จะมีใครรอดชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้ แต่สิ่งที่ทำให้ผู้มุงดูประหลาดใจเป็นอันมาก คือภาพของลูกสาวคนวิชาญ ที่ค่อยๆปลดเข็มขัดนิรภัย และก้าวลงจากรถ โดยแทบที่จะไม่มีบาดแผลตามตัวแม้แต่น้อย นอกจากสีหน้าที่แสดงอาการตื่นตกใจอย่างที่สุด ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้น คือวันและเวลาที่เกิดเหตุ ตรงกับช่วงเวลาที่คุณวิชาญกำลังสวดมนต์และแผ่เมตตา ให้กับลูกสาวอยู่ที่เมืองไทยพอดิบพอดี เมื่อได้ฟังเรื่องราวพลานิสงส์จากการสวดมนต์ระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยแล้ว ให้นึกถึงเหตุการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วม ที่เกิดขึ้นที่พื้นที่ภาคใต้ของไทยเรา ความยากลำบาก ความทุกข์กายทุกข์ใจ ที่พี่น้องชาวใต้กำลังเผชิญหน้ากันอยู่ นึกถึงสภาพคนชรา คนป่วย เด็กเล็ก นับว่าน่าเห็นใจยิ่งนัก ดังนั้น เราคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว สามารถช่วยส่งกำลังใจ ส่งกำลังทรัพย์ หรือปัจจัยต่างๆ เพื่อการยังชีพแก่พี่น้องทางภาคใต้ ที่กำลังประสบทุกข์อย่างมาก ที่ยิ่งกว่านั้น ที่คนไทยทำได้ทุกที่ ทุกเวลา คือการส่งกระแสจิตที่ดีงามจากการทำความดีอะไรก็แล้วแต่ หรือที่เราได้สวดมนต์ภาวนา ทำจิตให้เป็นสมาธิ แล้วตั้งจิตอธิษฐาน ให้เหตุการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วม บรรเทาเบาบางลง ขอให้เหตุการณ์เป็นปกติโดยเร็ว